สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณลูกค้าทุกๆท่านนะคะ วันนี้ปิ่นมีอุปกรณ์ต่อพ่วงมือสองนำเสนอค่ะ ตัวนี้เป็นตัวโรตารี่จอบหมุนตราช้างรุ่น RX 182F นะคะ เป็นโรตารี่จอบหมุนตราช้างค่ะสำหรับแทรกเตอร์ 45-55 แรงนะคะ ตัวนี้ใส่คูโบต้า 454750 นะคะ ใส่ยันมา 454951 ได้เลยนะคะ หรือใส่อิสกิ NT 554 ได้นะ เป็นโรตารี่มือสองสภาพสวยเดิมนะคะ ตัวนี้คือใบดีสีเดิมนะคะนี่ค่ะ ตัวนี้ใบเดิมสีเดิมนะคะ สภาพสวยค่ะ ยอยครบพร้อมใช้งานนะคะ สภาพสวยมากๆเลยตัวนี้ค่ะ สีสันเดิมนะคะนี่ค่ะ บริเวณห้องโซ่สวยๆเลย ท่านใดที่มองหากันอยู่สำหรับโรตารี่จอบหมุนตราช้างนะคะ มือสองสภาพสวยเดิมๆนะคะ ฝาท้ายสวยมากนี่ค่ะ ไม่มีรอยผุเลยนะ สีสันสวยเดิมนะคะ ยอยครบพร้อมใช้ราคาไม่แพงค่ะ ตัวนี้ 41,500 บาทเท่านั้นนะคะ 41,500 บาทเท่านั้นสำหรับโรตารี่จอบหมุนตราช้าง RX 182F นะคะ สวยเดิมแบบนี้ราคาไม่แพง สอบถามสั่งซื้อกันได้เลยที่ 081 0462640 นะคะ มีบริการจัดส่งทั่วประเทศด้วย ค่าขนส่งก็ตามระยะทางนะ ขอบพระคุณค่ะ